เขาอยากได้อะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สองดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Moon พลังงานของคนราศีมีน The Emperor พลังงานของคนราศีเมษนะคะ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดิน ราศีมีน ราศีเมษนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความนิ่ง มีเหตุผล รักใครรักจริง พูดน้อย เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ทำอะไรจะต้องมีการวางแผน แผนการ ไม่ทำอะไรแบบสุ่มเสี่ยง ไม่ชอบอะไรที่เสี่ยง ไม่ชอบอะไรที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่ชอบอะไรที่ไม่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่บุคลิกดี ดูดี ดูมีความมั่นใจในตัวเองมากๆ แต่ลึกๆในใจมีความกังวล เป็นคนกังวล เป็นคนเครียด เป็นคนที่คิดมาก กดดันตัวเอง อยากให้หลายสิ่งหลายอย่างออกมาดีออกมาเพอร์เฟกต์นั่นเองนะคะ หรือในตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ มีบางสิ่งบางอย่างที่รบกวนหัวใจของคุณ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน บางคู่อาจเป็นรักทางไกล หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไหมนะคะ ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าในความสัมพันธ์จะเป็นยังไง คุณรักเขา คุณมีแค่เพียงเขา คุณอยากคบกับเขา คุณอยากรักกับเขา คุณอยากให้เขาเป็นตัวจริง แต่ในตอนนี้เหมือนคุณมีความลังเล มีความหวั่นไหว ไม่มั่นใจในความรัก ความรักค่อนข้างจะรบกวนหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใคร ขอพลังงานของคนที่คุณอยากรู้ใจเขาหน่อยนะคะ เขาคือใครสองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ สเตรนพลังงานของคนราศีสิงห์ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม ราศีสิงห์นะคะ เขาคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ อยู่กับปัจจุบัน เป็นคนที่ไม่ชวนคุณทะเลาะ อบอุ่นจริงใจ โรแมนติกด้วย ยอมคุณด้วยนะคะ อาจจะมีแค่บางครั้งที่เขาหุนหันพลันแล่น หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขาคิดไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกัน แต่มีความอ่อนโยน มีความจริงใจ เราก็มีความรักมากๆ เวลาที่เขารัก เวลาที่โหมดความรักของเขาเปิด เขาคนนี้เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่โรแมนติกมากๆนะคะ หรืออาจจะเพราะว่าคุณ คุณชอบความอ่อนโยน ความสุขุม ความ โรแมนติกของเขา บางทีคุณอาจจะรู้สึกดีก็ได้นะคะ รู้สึกดี รู้สึกรัก ในความเป็นเขา จนกลัวที่จะสูญเสียเขาไปก็ได้นะคะ มีความกลัวเนาะ แล้วก็สองดาบบางทีหากว่าตอนนี้คุณและเขาพูดกันอยู่ไม่ได้ห่างเหินหรือว่าเงียบหายจากกัน อาจจะเป็นการล็อกตัวเองของคุณเลย ไม่มองใครอีกเลย ปิดตาปิดตัวปิดใจ ไม่ให้ใครอีกเลย ล็อกไว้ให้เขาคนเดียวนะคะ พลังงานของคุณดูมีความเข้มแข็งมากกว่า ของเขาดูมีความอ่อนโยน มีความโรแมนติก มีความขี้อ้อนมากกว่า ในขณะเดียวกันเป็นคนที่รู้ใจคุณมากๆ รู้วิธีการเอาอกเอาใจคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ในความสัมพันธ์ ตอนโหมดความรักจะเปิดก็คือโรแมนติกมากๆ แต่บางทีบางเรื่องราวก็ดูเหมือนแตกต่างกัน ดูเหมือนคิดไม่เหมือนกัน คิดไม่ตรงกัน ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์จะไปต่อได้ไหมนะคะ แต่บางคู่ที่ความรักดีมากๆ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า ดีจนคุณกลัว กลัวที่จะสูญเสียความรักในครั้งนี้ไป คุณอยากรู้ว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง แล้วก็เขามองความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไง เขาจริงจังกับคุณไหม หรือว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์กับคุณในครั้งนี้นะคะ เรามาเปิดใจของเขากันนะคะ เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์กับคุณในครั้งนี้นะคะ ความต้องการของเขา ความจริงในใจของเขานะคะ ที่เขาต้องการในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คืออะไร ความจริงใจความรักนะคะ ความผูกพันของคุณทั้งคู่นะคะ ความสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย ดูแลกันและกันนะคะ เทคแคร์ดูแลใส่ใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ ให้เหมือนเดิมนะคะ รักเหมือนเดิมนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่าจะในยามทุกข์ยามสุข ยามที่เข้าใจไม่เข้าใจก็ไปด้วยกันนั่นเองนะคะ โชคชะตาพรหมลิขิตบททดสอบของชีวิตเรียนรู้กันไป ไม่ทอดทิ้งกันนะคะ มีความจริงใจให้กับคุณจริงๆ เป็นคู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบมาเจอนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่โชคชะตาพรหมลิขิตนำทางนำพาให้เขาได้มาพบมาเจอกับคุณ แม้คุณจะรู้สึกว่าบางทีเขาก็ดูเหมือนความรักของเขาก้าวกระโดดมากๆ แต่บางทีก็เหมือนกับไม่เข้าใจว่าเขารู้สึกอะไร เขาคิดอะไรอยู่ เหมือนเป็นคนละคน เหมือนมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นนิสัยของเขาเอง เป็นคนที่อาจจะไม่นิ่งสักเท่าไหร่ เวลาที่ดีนะคะ เวลาที่โรแมนติกก็โรแมนติกมากๆ นิ่งมากๆ ใจเย็นมากๆ แต่พอจะใจร้อนขึ้นมาก็หุนหันพลันแล่นมากๆ ด่วนตัดสินใจหรือว่า นิ่งเงียบแข็งกระด้างไปเลยก็ได้ โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน อาจจะเป็นความเครียดความกังวลที่มีอยู่ภายในหัวใจของเขานั่นเองนะคะ เขาอยากได้อะไรหรือเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ เขาอยากได้คุณ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาจริงจังกับคุณนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์เนาะ อาจจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เรียนรู้เปิดใจกันไป แต่เขาไม่ได้มีใครนะคะ พลังงานของเขาอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการเรียนรู้ในการเปิดใจกัน ยิ่งรู้จักยิ่งรักกันนั่นเองนะคะ ยิ่งหากคุณทั้งคู่ได้ผ่านหลายเรื่องราวมาด้วยกันทั้งทุกข์ทั้งสุข เขายิ่งจะรู้สึก ผูกพันกับคุณมากๆนะคะ พลังงานของคนคนนี้ อยากได้ความสม่ำเสมอ อยากได้ความเสมอต้นเสมอปลาย มองหาคู่แท้ มองหารักแท้ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะรักกัน คนที่จะรักกับเขาไปตลอดไปแบบไม่ทอดทิ้งกันนั่นเอง ซึ่งตัวคุณก็ทำได้อยู่แล้ว คุณมี The Emperor แล้วก็ควีนถือเหรียญ รักเดียวใจเดียว รักหนักแน่น รักมั่นคงนะคะ ความรักแม้จะมีความแตกต่าง มีความไม่เข้าใจ แต่ก็เป็นพลังงานของคู่ที่ไปด้วยกันได้ เราก็สามารถผ่านพ้นทุกช่วงเวลาไปด้วยกันด้วยนะคะ ยิ่งผ่านหลายเรื่องราวมาด้วยกัน ยิ่งจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ